ระหว่างการลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีนายทักษิณ ชินวัตรให้สัมภาษณ์ขยายความคำปราศัยกรณีทวงความยุติธรรมและการเสนอร่างกฎหมายว่าเจตนาต้องการย้ำให้เป็นไปตามกลไกกฎหมายหากมองว่าเป็นเรื่องของพวกใครหรือเรื่องการเมืองจะกลายเป็นปัญหาค่ะ และจากสภาวะทางการเมืองนายทักษิณวิเคราะห์ว่าอายุรัฐบาลเพื่อไทย2จะอยู่ครบเทอมแม้จะมีความเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างเพื่อแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลได้พบปะพูดคุยก็เข้าใจและคงเอกภาพตามเดิมได้
เอาวิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ก็บอกว่า น่าจะอยู่ครบเทอม ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาเลยพรรคร่วมก็ เห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดาไหมแต่ถึงเวลาเขาก็คุยกันรู้เรื่องหมด นายกอิงก็เชิญแต่ละพรรคร่วมคุยกันก็รู้เรื่องหมดไม่มีอะไร
คดีความต่างๆที่คุณอุ๊งอิ๊งโดนร้องจะเป็นอุปสรรคไหมคะท่าน
ไม่เห็นมีอะไรเลย คือบ้านเราเนี่ย กฎหมายมันอยู่ที่คนจะตีความถ้าคนอยากจะหาเรื่องมันก็คิดหาเรื่องทั้งวัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปให้ความสำคัญมากเราทำอะไรให้ถูกต้องเลยไม่เป็นไรหรอก
แต่ในมุมมองของนายอนุทินชาญวีรกูลกลับไม่ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมแต่ก็สะท้อนว่าเป้าหมายของรัฐบาลคือการอยู่ให้นานที่สุดครับเพื่อเดินหน้านโยบายที่ตั้งไว้ให้สำเร็จให้ได้มากที่สุดแล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับกระแสข่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังหยิบเรื่องที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์มาทวงคืนเพื่อเล่นงานพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินก็เลยถามกลับครับบอกว่าเรื่องนี้มาจากไหน แล้วคุณอนุทินก็ยืนยันว่าได้พูดคุยและหารือกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วนะครับคุยกันเพื่อคลี่คลายปัญหาที่ดินเขากระโดงโดยไม่ได้เป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลหรือพรรคครับแล้วก็ไม่คิดจะปกป้องผลประโยชน์ให้ใครก่อนจะพูดถึงปัญหาของที่ดินนะครับว่าต้องแก้ไปตามกลไกของกฎหมาย
ผมก็ยังไม่เข้าใจ เพื่อไทยเอาคืนภูมิใจไทยเรื่องเขากระโดง เพื่อไทยจะเอาอะไร มาเอาคืนภูมิใจไทยเรื่องเขา เพื่ออะไรเพื่อไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเขากระโดงเลยเขากระโดงก็เป็น เรื่องที่ทุกฝ่ายก็ปฏิบัติตาม คำพิพากษาของศาลปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติตามระเบียบของกรมที่ดินซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวผมเลยผมไม่มี แม้แต่ ตารางมิลเดียวนะอย่าว่าแต่ตารางวาเลยที่เขากระโดงไม่มีไม่เกี่ยวข้อง ไม่มีเหตุอะไรที่ผมจะต้องไป ปกป้องผลประโยชน์ของใครอยู่กระทรวงมหาดไทยกว่าจะมาได้แทบตาย นะเสร็จแล้วก็จะไปปกป้องผลประโยชน์ให้คนมาด่าสาดเสียเทเสียต่อให้พ้นไปก็ยังโดนตาบาปไปตลอดชีวิตเนี่ย จดไว้เลย ไม่มีกับคนชื่ออนุทินไม่มีผมไปไหนผมต้องทำให้คนจำถึง สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เราทำเอาไว้
นี่เป็นหนังสือตามรายงานข่าวที่บอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ส่งถึงอธิบดีกรมที่ดินเพื่อคัดค้านคำสั่งไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงตามคำพิพากษาของศาลค่ะซึ่งกระทรวงมหาดไทยชี้ว่าไม่มีประโยชน์ในการแก้ปัญหาและไม่มีผลในทางกฎหมายพร้อมแนะนำให้ไปยื่นฟ้องผู้ครอบครองที่ดินเป็นรายแปลงรวม 900 กว่าแปลงต่อศาลแพ่งด้วยกรมที่ดินเห็นว่าแผนที่ปี 2539 ไม่ใช่แผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาค่ะ